หลายคนเห็นข่าวแล้วก็ตกใจนะครับว่าเอ๊ะ Facebook เนี่ยจะต้องเก็บค่าบริการในการใช้บริการแล้วหรือเปล่าครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนี้ครับ คือล่าสุดนี้บริษัท Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook นะครับเขาเปิดตัวระบบ Verify ครับ ระบบ Verify คือระบบยืนยันโปรไฟล์ว่าเป็นของจริงนะ ยืนยันตัวตนว่าเจ้าของ Facebook นี้มีอยู่จริงนะ ค่อนข้างจะ Official นิดหนึ่งครับ แต่ต้องเสียรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท และก็จะเพิ่มการมองเห็นให้ด้วย เพื่อจะป้องกันการติดตามบัญชีและให้ความช่วยเหลือในตอนที่เกิดปัญหาขึ้น เนี่ยครับ สรุปก็คือทาง Meta บริษัทแม่ของ Facebook เขาเตรียมจะเปิดให้ยืนยันตัวตนบัญชีของผู้ใช้งาน โดยระบุนะครับว่าต้องเป็นบุคคลที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือธุรกิจที่ต้องการความเชื่อมั่นครับ อย่างไรก็ตามครับบริการ Meta Verify นี้เนี่ยจะเปิดใช้งาน หรือยกเลิกได้ตลอดทุกเมื่อ ตอนนี้เปิดใช้งานในลาตินและอเมริกาแล้วครับคุณผู้ชม เงื่อนไขสำหรับการใช้งาน Verify นะครับ คือจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดขั้นต่ำเกี่ยวกับการมีสิทธิ์ใช้งานครับ ดังนี้นะครับ ประการแรกคือต้องเป็นโปรไฟล์สาธารณะ หรือโปรไฟล์ส่วนตัวที่มีชื่อและนามสกุลจริง สอง มีรูปโปรไฟล์แสดงใบหน้าที่ตรงกับเอกสารที่ออกโดยรัฐบาล สาม บัญชีต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านกิจกรรมขั้นต่ำครับ สี่ เปิดใช้เออเปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบสองชั้นด้วย และห้านะครับ บัญชีเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดและมาตรฐานของชุมชนด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ Meta Verify เนี่ยยังรองรับเฉพาะชื่อจริงในโปรไฟล์ เมื่อโปรไฟล์คุณได้รับการตรวจสอบยืนยันแล้ว คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ ชื่อโปรไฟล์ วันเกิด หรือรูปภาพโปรไฟล์ได้ หากไม่ได้สมัครสมาชิก Meta Verify และดำเนินการตามขั้นตอนตรวจสอบยืนยันอีกครั้ง นอกจากนี้หากคุณตรวจสอบยืนยันบัญชีหนึ่ง แต่คุณมีบัญชีอื่นที่ใช้ชื่อและรูปโปรไฟล์เหมือนกัน บัญชีเหล่านั้นจะถูกปิดใช้งานครับ ผ่านการตรวจสอบการแอบอ้าง เพื่อป้องกันเหตุการณ์ในลักษณะนี้ คือก็ต้องดูให้แน่ใจว่าคุณเพิ่มลงบัญชีในศูนย์เดียวกันแล้ว เนี่ยครับ ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเผชิญในอนาคตนะครับ เราใช้งาน Facebook กันมานานก็มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะครับ ถ้าอยากให้เป็น Official ปลอดภัย แล้วก็เพิ่มการเข้าถึงเพิ่มการมองเห็นของคนอื่นน่ะอาจจะต้องเสียนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท คือ Meta Verify การยืนยันตัวตนของเรา Facebook เขาส่วนใครที่เล่นปกติไม่ได้มีอะไรครับ เออส่องคนอื่นตามปกติ หรือว่าดูโซเชียลปกติ ก็คงไม่จำเป็นต้องยืนยันอะไรอย่างนี้ครับ